โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoners War Sky Arena นะครับผม วันนี้อาจจะหน้าตาตัวเกมดูยาวๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าอัดจากมือถือนะครับผม ผมจะให้เพื่อนๆเห็นในเรื่องของกิจกรรมด้วย เพราะว่าจะครบรอบ สิบ ปีแล้วสำหรับ Summoners War Sky Arena นะครับผม เดี๋ยวมาดูกิจกรรมกันว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ แล้วก็มี monster ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก สอง ตัวนั่นก็คือแฮกเกอร์กับไซบอร์กนะครับผม เดี๋ยวแฮกเกอร์กับไซบอร์กเดี๋ยวผมลงลึกในเรื่องของ detail ตัว skill ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผม มาดูที่กิจกรรมแรกกันก่อนเลยนะครับผม กิจกรรมแรกนะครับผมเลือก summon ห้าดาวแท้ ฉลองครบรอบ สิบ ปี เฮ้ย จริงปะเนี่ย สามารถเลือก monster ห้าดาวแท้ได้เหรอ เฮ้ย อย่างนี้ซอนย่าผมก็ได้อะดิ เฮ้ย สวยเลย ถือว่าสวยมากครับผม สามารถเลือก monster ห้าดาวแท้ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมได้ หนึ่ง ตัวนะครับผม แล้วก็มีโอกาสเปลี่ยน monster ได้ด้วยอีก หนึ่ง ครั้ง เฮ้ย โห จัดหนักมากครับผม ผมบอกเลยว่าสุดจัด แล้วก็ตัวกิจกรรมนะครับผมจะมีในเหรียญครบรอบ สิบ ปีด้วย drop จากเนื้อหาเกม แล้วก็ได้รับคริสตัล แล้วก็ใช้คริสตัลนะครับผม อันนี้ไม่มีอะไรมาก ยี่สิบ เหรียญได้รับ mana สองแสน แล้วก็ ห้าสิบ เหรียญได้รับพลังงาน หนึ่งร้อย หน่วยนะครับผมต่อวันด้วยนะครับ อืม ถือว่าน่าสนใจมากครับผม summon ห้าดาวแท้ โดยใช้เหรียญครบรอบ สิบ ปี ห้าสิบ เหรียญนะครับผม แล้วก็มีโอกาสเปลี่ยน monster เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เฮ้ย กิจกรรมแรกก็ว้าวแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูกิจกรรมที่สองกัน กิจกรรมที่สอง กิจกรรมแจกชุดแปลงร่าง สูงสุดถึง สิบ ชุด โอ้โห สุดจัด เฮ้ย โคตรแจ่มครับผม สำหรับครั้งนี้ เช็คอิน สาม ครั้งได้ชุดแปลงร่างจาก หนึ่งถึงห้า เซต ใช้ ห้าสิบ เหรียญ โห ผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับผม แล้วก็มีวีรสตรีแห่งโชคชะตาด้วย costume ของโฮมุนคุสนะครับผม น้องน่ารักมาก โคตรน่ารักทุกคน น่าสนใจสุดๆ กิจกรรมที่สองก็น่าสนใจครับผม กิจกรรมแลกชุดแปลงร่างนะครับผม สูงสุดถึง สิบ ชุดเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่อมานะผมเป็นกิจกรรมที่ระลึก สิบ ปี หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อย summoner ได้ทุกธาตุนะครับผม เฮ้ย ได้ทุกธาตุ หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อย โอ้โห สองร้อย ใบ สกอร์ สิบ ปี สองร้อย ใบ โอ้โห รอบนี้บอกเลย summoner จัดสุดจริงๆ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะผมเป็นกิจกรรมล้านเหรียญลอยฟ้าครบรอบ สิบ ปีนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของแลกเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับผม มีอะไรบ้าง รูนในตำนาน หนึ่ง เซต แล้วก็หินลับในตำนาน สอง ก้อน หินอัญมณีในตำนาน สอง ก้อน แล้วก็หินหลอมนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีเรื่องของร้านคัมภีร์เรืองรองด้วยนะครับคัมภีร์ สิบ ปีถึงห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มวล หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อย ฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับผม สินค้าพิเศษ คัมภีร์รวมธาตุ สอง ใบ คัมภีร์ในตำนาน สอง ใบ แล้วก็แสงมืดอีก สอง ใบ แล้วก็คัมภีร์เวทมนต์ประมาณ สองร้อย ครั้ง โอ้โห คัมภีร์เวทมนต์ สองร้อย ครั้ง คัมภีร์เวทมนต์นี่คัมภีร์ส้มปะทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมแอบไปดูแป๊บ คัมภีร์ส้มปะ คัมภีร์ส้มใช่ไหม ใช่ คัมภีร์ส้มนะครับผม ถือว่าจัดหนักมากครับทุกคน คือเราสามารถหาตัวใหม่ได้จาก scroll พวกนี้ได้เลยนะ ส่วนต่อมานะผมกิจกรรมโบนัสคัมภีร์เวทมนต์แจกคัมภีร์ที่ระลึก สิบ ปีนะครับ อันนี้ก็ใช้ scroll เปิด scroll แลก scroll ประมาณนั้นนะทุกคน เปิด scroll แลก scroll อันนี้ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นเหมือนกิจกรรมตัวใหม่เข้ามาอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรม กิจกรรมสนับสนุนการเติบโตของ summoner มือใหม่ แล้วก็กลับมาเล่นฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าผู้เล่นใหม่หรือคนที่กำลังจะเข้ามาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งก็ถือว่าแจกเยอะอยู่พอสมควร ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับผม แล้วก็มีประกาศในเรื่องของอัปเดตใหม่ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของครบรอบ สิบ ปี มี costume ใหม่ๆนะครับผม แล้วก็มีปรับ ยู ไอ อะไรนิดนึงนะครับผม สำหรับกิจกรรมเนาะ ก็มีในเรื่องของข้อมูลตัวใหม่นะครับผม สอง ตัว ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าแจกหนักมากสำหรับเกม Summoner War นะครับผม ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าใครจะได้ตัวอะไรบ้าง แล้วก็มีคัมภีร์ สิบ ตัวด้วยนะครับผม คัมภีร์เลือกตัวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีโมเดลของตัวแฮกเกอร์ออกมาด้วย แฮกเกอร์ถือว่าโมเดลเท่มากครับทุกคน ต้องรอติดตามชมนะครับผม ผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดูคุ้มที่สุดแล้วแหละ ครบรอบ สิบ ปีมันก็ต้องยิ่งใหญ่ขนาดนี้แหละ แต่จะให้แจกแสงมืด ห้า ดาวแท้เลยก็กระไรอยู่นะครับผม แต่ได้กิจกรรมในเรื่องของการเลือก ห้า ดาวแท้ได้ หนึ่ง ตัวทุกคน ผมไม่พลาดแน่ๆ ไม่ไบสัน ไม่ซอนย่า ไม่พุดดิ้งธาตุน้ำ ผมเลือกมาแน่นอน ผมบอกเลยนะครับผม ถ้าผมผิดหวังกับอาทิตย์หน้าที่จะมีซอนย่าออกมานะ ผมเลือกซอนย่าแน่นอนนะทุกคน แต่ถ้าไม่ผิดหวังในซอนย่าที่ออกมาในหินมโน ผมก็จะเลือกเป็นพุดดิ้งน้ำแทนนะครับผม โอเคครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมค่อยลงลึกในเรื่องของ detail อ่า ตัว skill พวกแฮกเกอร์กับไซบอร์กอีกทีหนึ่งนะครับผมในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบายครับผม อย่าลืมนะทุกคน ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เจอกันครับทุกคน ฝันดีผีรอบเตียงครับผม
Then will you get bored of killing?